เองเป็น มาจากที่แห่งใด ทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ มาไล่ตีทหารเมืองข้า
ข้าเป็นใครไม่สำคัญ แต่ข้ายอมไม่ได้ที่ทหารของพวกเองรังแกชาวบ้านไม่เว้นแม้กระทั่งผู้หญิง
ปากดีนะ
หยุดนะ แสนคำแมน แสงคำเป็นคนดี และคนที่ทหารเจ้ารังแกก็คือข้า ปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้
ขอเดชะพระองค์หญิง ทำไมพระองค์อยู่ที่นี่ ถ้าเสด็จพ่อท่านรู้ คงไม่พอพระทัยเป็นแน่แท้ กลับวังเถอะพะยะค่ะ อย่ามายุ่งกับการปกครองบ้านเมือง มันไม่ใช่หน้าที่สตรีเช่นท่าน
สามหาวนะ ข้าเป็นสตรีแล้วมันอย่างไร ดูบุรุษอย่างพวกท่านเถิด วันๆเอาแต่สอพอพ่อข้า ปกครองบ้านเมืองงั้นหรือ ประชาชนเป็นอย่างไร ไม่เคยมีคนในวังมาแล
เห็นทีจะต้องปลดออกให้หมดทั้งเจ้ามือและสมุน
เพ้อเจ้ออะไรของเอง ทหาร นำองค์หญิงกลับไป